สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมเป็นประจำนะครับ ทาง Giffarine Channel กับรายการ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการของเรา และผมเชื่อว่าเรื่องราวชีวิตของแขกรับเชิญท่านนี้ จะสร้างความสนใจ และโดยเฉพาะสร้างแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชมได้ไม่น้อยเลยทีเดียวครับ แขกรับเชิญของเราเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ แต่ทว่ามีเรื่องราวชีวิตที่กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ ท่านต้องติดตามกันนะครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้คือท่านผู้บริหารระดับ Paradise จากธุรกิจกิฟฟารีนครับ คุณบุญเลิศ อันสมบูรณ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านเอกครับ
ยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
สู่รายการของเราก็ต้องบอกว่ารายการนี้เนี่ยท่านผู้ชมได้มีโอกาสชมแขกรับเชิญไปแล้วหลาย ๆ ท่านนะครับ
ครับ
ชีวิตของแขกรับเชิญแต่ละท่านเนี่ยโอ้โหดุเด็ดเผ็ดมันมาก ๆ เลยทีเดียว วันนี้ผมก็เลยถือโอกาสครับ อยากจะมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของท่านผู้ชมนะครับ มาทำความรู้จักกับคุณบุญเลิศมากขึ้นไปกว่าเดิมสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
อยากจะให้เล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวย้อนกลับไปตั้งแต่ในวัยเด็กกันเลยทีเดียวว่าเป็นคนที่พื้นเพครอบครัวเกิดที่ไหน และชีวิตในวัยเด็กเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวผมนะครับอยู่จังหวัดสระแก้ว
ครับ
เป็นเมืองชายแดน ครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
เกิดที่สระแก้วเลยเหรอฮะ
ครับ
ครับ
และช่วงนี้น้ำท่วม นะ <laughs> ครับ
<laughs> ครับ
ช่วงนี้น้ำท่วมนะครับตัวผมเองนะครับมีพี่น้องทั้งหมด6คน
ครับ
ครับผมเป็นคนเล็กสุด แล้วก็มีพี่สาวอีก1คน
ครับ
นอกนั้นก็มีแต่ผู้ชาย ครับชีวิตช่วงเด็กๆก็ สบายครับเพราะว่าเราเป็นลูกคนสุดท้อง ไม่ต้องทำอะไรเพราะ
คือพูดง่ายๆการต่อสู้นี่ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ๆเขาฝ่าฟันกันมาแล้ว
ครับ
เราเป็นน้องเล็ก
ครับ
ครอบครัวก็เริ่มที่จะอยู่ได้อย่างดีแล้วล่ะ
ครับ
ครับ สุขสบายในตอนเด็กๆตรงที่ว่าเราก็ไม่ต้องดิ้นรนมาก
ครับ ครับ
ครับ การเรียนของเราในวัยเด็กนี่เราก็ต้องขยันเหมือนกันใช่ไหม
ครับขยันครับทีนี้ครับช่วงนั้นตัวผมเองบ้านมันไม่ได้อยู่ในตัวอำเภอครับมันอยู่เป็นหมู่บ้าน
ครับ ครับ ครับ
จากหมู่บ้านมาถึงตัวอำเภอเกือบ100 กว่ากิโล
ครับ
นะครับตอนนี้ตอนที่มาเรียนต้องอาศัยเดินบ้างปั่นจักรยานบ้างนะครับ ลำบากมาเรียนในตัวอำเภอครับต้องมาอาศัยญาติพี่น้อง
ครับ
พอดีมาอาศัยน้าเขาเป็นแม่ค้าขายของต้องตื่นตีสี่ตีห้า
ครับ ครับ
เพื่อจะเอาของมาขายในตลาด
ครับ
พอดีผมก็ไปอยู่กับน้าก็โดนใช้ ทำทุกสิ่งทุกอย่างครับ ทีนี้ว่าตอนนั้นเราไม่เคยลำบากมาก่อน
<laughs>
ก็เกิดการท้อก็เลยหนี ครับหนีออกจากบ้านน้า
หนีนี่หนีออกมาจากบ้านน้านี่พ่อแม่รู้เรื่องไหมฮะ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ครับก็เลยไปหาเพื่อน
ออกมาจากบ้าน ครับ
ครับเพื่อนก็เป็น เป็นผู้ช่วยนักบิน
ครับ
ครับ
ผู้ช่วยนักบิน
ก็เป็นเด็กวัด
อ๋อ
ครับ
บิณฑบาต
บิณฑบาตครับ
ครับครับ
ไปบิณฑบาตกับพระ
ครับ
ครับ ผมก็เลยไปอาศัยอยู่กับเพื่อนครับ
ก็แปลว่าต้องไปอยู่ที่วัดสิฮะเรา
ไปอยู่ที่วัดครับทีเนี้ย
ครับตอนที่เรามาเรียนหนังสือตอนที่ไปอยู่ที่วัดแล้วเนี่ยตอนนั้นเราเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วฮะ
ฉันขึ้นม.2 แล้วครับ
มัธยมปีที่สอง
ครับ
อ๋อกำลังเป็นวัยรุ่นเลย
ครับ
ครับ อ่ะทีนี้เราก็ไปอยู่ที่วัดแล้ว
ก็อยู่ที่วัด2 ปีเลยครับ
ครับพ่อแม่รู้ไหมฮะ
ก็บอกทีหลังครับ
เอามาบอกทีหลังครับ
ครับ ก็บอกว่าท่านบอกไม่เป็นไรแล้วขอให้ตั้งใจเรียน
ครับ
ให้ตั้งใจเรียน แล้วทีนี้ พ่อแม่บอกผมไม่ค่อยจะเชื่อฟังเท่าไหร่ครับ
ครับ
ไปเชื่อฟังพี่ชายคนโต
อืม
เพราะเขาให้ตังค์
ครับ
ส่งเรียน นะครับช่วงเรียนก็ลำบากครับเพราะว่าการดูหนังสือการเรียนมันชีวิตบ้านนอกอะ
<laughs> ครับ
สมัยก่อนต้องจุดตะเกียงนะครับ
ครับ
ตอนนั้นก็จุดตะเกียง ทีนี้ก็สู้สุดๆกันมา ก็อาศัยวันเนน ท่องหนังสือจุดเทียน
ครับ
ท่องสวดมนต์ เราก็ตั้งใจเรียนนะเอางั้นต้องใช้จบม.3 ไม่ได้ในนี้ต้องไปเรียนที่กรุงเทพ
ครับ
ก็จบม.3 ที่โรงเรียนอรัญญประเทศ ทีนี้ก็พอจบม.3
อ๋อ
ก็เข้ากรุงเทพเลยครับ
ครับ
ทีนี้พี่ชายก็ โทรด่วนให้เข้ามาที่กรุงเทพ ถามว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์สมัยก่อนเขาเป็นเปอร์เซ็นต์
อ่าคะแนนใช่ไหมฮะคะแนนสอบครับ
ครับ ครับเป็นเปอร์เซ็นต์สมัยก่อน ผมก็ได้ 60% 62%
ครับ
พี่ชายก็ดูโอ้มันเรียนทำไมเกรดน้อยทำไมไม่ได้ถึง 80% อะไรทำนองเนี้ย
ครับ
ก็นั้นก็ให้ไปเรียนพาณิชย์
ครับ
เพราะพี่ชายเขาทำงานธนาคารในใจอยากจะไปเรียนวิไลครู
ครับ
เพราะตัวผมเองก็เป็นนักกีฬาดีเด่นเป็นนักฟุตบอล
อืม
ฉายาปีกซ้ายมหาภัยตัวเล็ก
<chuckles> ตอนนี้ยังเล่นอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้เป็นโค้ชครับ
เอาโหเยี่ยมมากฮะ
ครับ ทีนี้ก็มาเรียน ที่พาณิชย์สยาม
ครับ
ครับปวชการขาย
ครับ
ปวสการตลาดก็พาณิชย์สยามต่อเนื่อง
ครับ
พอจบปุ๊บ ก็ในใจก็อยากเรียนวิไลครูอีกก็เบนครับไปสอบเข้าที่วิไลครูสวนสุนันทา
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏ
ครับ
ครับใน ก็ไปเรียนก็ไปเจออาจารย์หนึ่งอาจารย์ตอนนี้ท่านเกษียณไปแล้วชื่ออาจารย์วัฒนาพรหมสาขาณสกลนคร
ครับ
ท่านก็เป็น สอนฟุตบอลให้ติวเข้ม
ครับ
นะครับ ก็ไปสอบตามธนาคารนักฟุตบอลก็ไปสอบของธนาคารกรุงเทพการท่าเรือ ราชประชาก็ไปสอบราชวิถี
ครับ
สรุปแล้วท่านก็ฝากผมไป
ครับ
เป็นนักฟุตบอลของสโมสรอันแรกอยู่ราชวิถีก่อนแล้วก็ไปธนาคารกรุงเทพ
ครับ ครับ
ทีนี้ระหว่างไปฝึกซ้อมครับนักฟุตบอล ตัวที่เขาใหญ่กว่า
อืม
เขาจะแกล้งเราตลอด
ครับ
นะครับ
เบียด
เบียดทุกสิ่งทุกอย่างครับ
อ่า
คนท้ายก็ผมก็โดนเขาเตะขาครับขาผมนี่เสียไปเลยข้างขวา
เตะในขณะที่เราเล่นซ้อมฟุตบอลนั่นนะ
ครับครับซ้อมฟุตบอลแข่งขันแมตช์ใหญ่ครับ ก็โดนเตะขาหักไปสองท่อนเลย
อืม ครับ ครับ
ด้านขวา
ครับ
ทีนี้เวลาผมเดินผมก็ต้องเดินกระเปกกระเปก
อืมอาชีพที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลเนี่ยก็เราก็ต้องเปลี่ยนไป
ครับ เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลย
ครับ
ทีนี้ก็พี่ชายก็บอกว่าสมน้ำหน้าบอกแล้วไม่ให้ไปเล่นบอล
<chuckles>
ก็พี่ชายเขาว่า
ครับ
อยากให้ทำงานธนาคาร
ครับ
ก็ให้ผมไปสอบ ผมก็ไปสอบไม่ตั้งใจอะ
ครับ
เพราะเพื่อนก็เป็นนักฟุตบอลอยู่โทรมาหาตลอด
ครับ
เพื่อนก็ไปสอบที่พละที่สุพรรณบุรี
ครับ
ก็เล่นตัวนั้นก็เล่นตัวแทนเขต
ครับ
นะครับ ตอนนั้นแล้วก็ไปที่สุรินทร์อีกก็ผมก็ไปเล่นบอลเขตให้เขาครับ
อืม
ทีนี้ช่วงนั้นท่านพิสารมูลศาสตร์สาธรผมจำได้นะครับ
ครับ
ช่วงนั้นนะถ้าใคร เป็นนักฟุตบอลนะเก่งรับให้รับมาเล่นบอลเขตให้หมดและบรรจุครูให้หมดเลย
ครับ
ครับ
อืม
ตอนที่นั้นโชคไม่เข้าข้างผมว่าผมไปไม่ได้
อืม
ติดสอบ
ครับ
เพื่อนผมก็ไป
ครับ
ก็ได้เป็นครูไปแล้วตอนนี้เป็นผอ.ไปแล้ว
อา
จาก
ครับ
เป็นครูพละก็เป็นผอ.ไป2
ครับ
คนแล้ว
ครับ
ก็ว่าผมทำไมไม่มาละเพื่อน
ครับ
ตอนมันติดขัด
พอเราไม่ได้ไปและชีวิตของเราต่อไปเป็นยังไงต่อครับ
ก็ผมก็เลยมาสอนหนังสือ
ครับ
ครับที่โรงเรียนพาณิชย์สุโขทัย
เป็นโรงเรียนรัฐบาล
ของตอนนี้ของเอกชนก่อนครั้งแรกครับ
ตอนนี้ของเอกชนก่อนครับ
อยู่ตรงสวนลื่น
ครับครับ
เขตอำเภอดุสิตก็สอนธุรกิจพยาบาล
ครับ ครับ
ผมไปสอนด้านธุรกิจ ก็สอนมาร่วม10 ปี
ครับ
ครับ ทีนี้ ก็วิไลเทคนิคสระแก้วเขาก็เปิดสอบ
ครับ
ชีวิตผมก็หันเหผมก็เลยมาสอบติด
อืม
นะครับช่วงนี้ผมก็แต่งงานแล้ว
ครับ
ก็แต่งงานผมก็มีลูกสาวอยู่2 คน
ครับ
ชีวิตแต่งงานก็ลำบากเพราะไม่มีคนเลี้ยงลูกให้
อาเพราะเราก็ต้องทำงานด้วย
ครับ แฟนก็ทำงานด้วยทีนี้ก็ไปจ้างเขาเลี้ยง
ครับ
มันก็ไม่ได้ดั่งใจครับก็เลยบอกให้แฟนออกมาเลี้ยงลูก
ครับ ครับ
นะครับทีนี้พอทางวิทยาลัยเทคนิคแก้วเรียกตัว ก็ต้องกลับจากกรุงเทพตั้งใจอยู่กรุงเทพก็โดนเรียกตัว
แปลว่าตอนมีครอบครัวเนี่ยเราสอนหนังสือ
ครับ
นะครับแล้วก็เราก็มีลูกแล้ว
ครับ
เราก็ตัดสินใจให้ภรรยาลาออกจากการทำงาน
ครับ
นะครับมาดูแลลูก
ครับ
เราพอเราไปสอบติดที่วิทยาลัยเทคนิคสระแก้ว
ครับ
นะคือสอบไปติดเป็นอาจารย์ที่วิทยาลัยเทคนิคนี่ก็ต้องกลับไปที่สระแก้วอีกทีแต่จะ
ครับ ครับ กลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอน
ทีนี้แต่เราก็มีลูกกลับไปด้วย
ครับ
ครับ ก็เราก็เรียกว่าย้ายถิ่นฐานใหม่อีกรอบกลับไปที่เกิดถิ่นเกิดของเราพอกลับไปทีนี้เริ่มมีลูกแล้ว
ครับ ครับ
ภาระต้องบอกว่าในฐานะหัวหน้าครอบครัวเนี่ยก็ต้องพยายามที่จะแสวงหา โอกาสหรือความมั่นคงอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับครับแต่เห็นว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดพอมีลูกปั๊บเนี่ยเริ่มอยากจะหาสิ่งดีๆให้กับลูกด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับว่าชีวิตหลังจากที่สอบบรรจุไปเป็นครูที่วิทยาลัยเทคนิคสระแก้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวเราต้องมาติดตามชมกันในช่วงหน้านะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ที่สนับสนุนรายการของเราครับกิฟฟารีนกัมมรัสปกปิดริ้วรอยได้อย่างมั่นใจครับ